สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเย็นพามาเดินตลาดนัดแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ เขตของตำบลนาดีจังหวัดสุรินทร์เนาะตรงนี้ หมู่บ้านเล็กๆกันเพื่อนอยู่ ตลาดนัดตรงนี้อยู่ริมทางเนาะ ส่วนใหญ่ตอนเย็นๆชาวบ้านก็จะมาเดินซื้อผักซื้อกับข้าวช่วงเย็นเนาะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ไกลเมืองก็เลยต้อง มาเดินซื้อกับข้าวตรงนี้เนาะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มักจะมาเดินซื้อกับข้าว ซื้อผักตอนเย็นเนาะอยู่ห่างจากไกลอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองเดินเพื่อนตรงนี้ อยู่ห่างนิดหนึ่งเนาะ ตลาดนัดก็มีร้านค้าประมาณยี่สิบกว่าร้านนะเพื่อน แต่ชาวบ้านก็ จะมาเดินซื้อ ทุกนัดนอนเพื่อนมีช่วงวัน จันทร์วันอังคารเพื่อนวันอังคารกับวันศุกร์เนาะตรงนี้ โอ้แดดส่องมาจากตะวันตกเพื่อน แม่ค้าพ่อค้าส่วนใหญ่ก็จะใช้รถเข็นเพื่อนนี่เป็นรถเข็นลากมอเตอร์ไซค์เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ลากรถเข็น มาขายผักขายของกินขายกับข้าวขายน้ำช่วงเย็นเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆเพื่อนตลาดนัดแบบชนบทเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในตัวเมืองเป็นตลาดนัดใหญ่ๆร้านค้าเยอะๆวันนี้เราพามาชมบรรยากาศตลาดนัด เล็กๆแถวชนบทของภาคอีสานตอนล่าง อีสานใต้บ้านเราเด้อเพื่อน เสน่ห์ชนบท บรรยากาศตลาดนัดน้อยๆริมทาง น้องหมาวิ่งไปวิ่งมา คงเห็นคนเดินตลาดนัด <laughs> ขนมเพื่อนร้านขนมน่ากินมาก หมู่บ้านที่นี่อยู่ไกลตัวเมืองเนาะเพื่อน โอ้คนละครึ่งได้สแกนได้ร้านนี้ ซื้อขนมยี่สิบบาทก่อน วันนี้ไม่ได้มาซื้อกับข้าวเด้อเพื่อนวันนี้มาเดินดูบรรยากาศแล้วก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมเนาะ ซื้อขนมซื้อน้ำนิดนึงก่อนจะกลับ เดี๋ยวแม่ค้าจะบอกว่าโอ้ยทำไมมาตลาดนัดไม่เห็นได้ซื้ออะไรเลย ช่วยซื้อแม่ค้าแล้วซื้อขนมกับน้ำ ลูกค้านานๆเพื่อนมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ตลาดนัด พ่อค้าไม่ค่อยค้าไม่ค่อยมาเนาะ ประมาณยี่สิบร้านมั้งวันนี้เนาะ บรรยากาศโอ้ยแม่ค้าเอารถเข็นมาใส่ของมาขาย บรรยากาศแบบบ้านๆเด้อเพื่อนๆมาเที่ยวชนบท ดูบรรยากาศวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็ ชมบรรยากาศตลาดนัดเล็กๆริมทาง เคยไปเดินแต่ตลาดนัด คลองถมใหญ่ๆวันนี้มา ชมบรรยากาศแถวหมู่บ้านเล็กๆในชนบทมีตลาดนัดน้อยๆริมทางเนาะ บรรยากาศชาวบ้านหาซื้อกับข้าวหาซื้ออาหารช่วงเย็น ตรงนี้อยู่ตำบลนาดีเพื่อนบ้านกระทมพรงตำบลนาดีเนาะ มีทุกเย็นวัน ศุกร์และวันอังคารเนาะ ตลาดนัดไม่ค่อยใหญ่เพื่อนเพื่อนตลาดนัดมีประมาณยี่สิบร้านยี่สิบกว่าร้านเนาะ บางวันก็ ไม่ถึงเนาะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแม่ค้ามา ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆเพื่อนมาหาซื้อกับข้าวตอนเย็นเนาะ หมู่บ้าน ห่างไกลตัวเมืองเนาะชาวบ้านก็ มาหาซื้อกับข้าวแบบนี้เนาะ
แต่ว่าเขาจะปลา
ช่วงมีตลาดนัดเพื่อนๆแต่ว่าวันไหนไม่มีตลาดนัดก็ซื้อกับข้าวตามหมู่บ้านตามร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านเนาะ
เอ้า มาท้าสวยต่อ
วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ
แม่ค้าปิดร้านก่อน
แถวชนบทอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์เราเนาะ
ยังยังไม่เรียนที่ไหนเพิ่งห้าโมง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา ให้นำบรรยากาศแถวอีสานใต้บ้านเรามาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี อีกสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
สวัสดี
សូមមានមនុស្សទេយក បីរួយនេះគេមកទឿនច្រើន យាយចាំមើល។